สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมวันศุกร์วันที่13เดือน9จากกันยายน2567จ้าก่อนสิไปรับชมแนวทางฮานอยมัดรวมวันที่13เดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันที่12กันก่อนจ้าสำหรับนอยมัดรวม เด่นไปที่63วิ่งลูด สำหรับผลจากน้อยรอบเฉพาะกิจบน953 953 53เข้าไป35จ้ะเน้นผิดตัว เด่น3ดุด3มาสำหรับบนเฉพาะกิจจ้ะ2ตัวล่างเฉพาะกิจ10ผ่านไป สำหรับรอบพิเศษ348ล่าง02ผ่านไปจ้าเด่น3ดุด3ของเฮาพิเศษมาหลักร้อยจ้า สำหรับรอบ ปกติ759 59ชุดกันเฮามี9แต่ไปบ่ถึง9559เนาะโหมา93ถึง93นะ90 91 92 93ไป59เลยเนาะจ้ะ2ตัวล่างรอบปกติ94ชุดกัน9 95 94จับบ่ถึงเนาะจ้ะโอ้โหหนังเหนียวไปนิดหนึ่งชุดกันนี่ถือว่าปังเนาะแต่ว่าจับให้ พลาดไปเนาะจ้ะ โอ้โห สำหรับรอบ VIP จ้ะ บน292รอบนี้บ่พลาดจาก92มาตรงๆจากตัวเน้นเต็มๆชุดกันจ้ะ2ตัวล่าง15พลาดไปจ้ะ สำหรับสุด3ตัวพลาดไปเนาะ สำหรับแนวทางฮานอยของเฮามื้อนี้เข้า2น้อยเนาะจะรอบแรกกับรอบสุดท้ายเนาะจ้ะเฉพาะกิจกับ VIP จ้ะโอ้เสียดาย95กับ94เนาะจับบ่ได้เนาะจ้ะ จับได้95 94ถือว่าปังเนาะ ตามนี้จะสำหรับผลสรุปมัดรวมจ้ะ วันศุกร์มื้อนี้ก็มีลาวพัฒนาให้ด้วยจ้ะสำหรับลาวพัฒนาแอจอยลงให้2สูตรเนาะจ้ะเพื่อนำไปเปรียบเทียบพิจารณากันเนาะจ้ะ ฝากไปเปรียบเทียบฝากไปพิจารณากันอีกทีหนึ่งละกันเนาะสำหรับ ลาวพัฒนา2สูตรเนาะจ้ะมักสูตรใดก็ตามสูตรนั่นเนาะจ้ะเพื่อมีตัวมักตัวฉีกที่สอบตัวที่ตรงใจกันแล้วก็จังคอยตามเนาะ เบิ่งไว้เป็นแนวทางจ้ะสำหรับฮานอยวันนี้เด่นไปที่3กับ7วิ่งลูดจ้ะ สำหรับมัดรวม จับคู่3 4 3 5 3 6 3 7 78 79 70 71กันจ้ากัน1มี13 13อยู่ชุดกันจ้า13 31 14 15 16สำหรับ3ตัวบนจะ713 035 379 314ตัวเน้นจ้า3ตัวบนขอเน้นไปที่713 314กัน16 14 71 70 36 34จ้ะ สำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมของเฮามื้อนี้กะเรียบร้อยจะตามนี่เลยจ้ะฮานอยมัดรวมนี่คือแอดจอยให้4น้อยเด้อจ้ะเด้อเฉพาะกิจถึง VIP จ้ะหรือว่าพี่น้อง FC มักอยู่ในรอบใดรอบพิเศษหรือว่ารอบปกติรอบ VIP อันนี้ก็ฝากนำไปพิจารณากันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะแนวทางตัวเลขของเฮาสามารถมาได้ ทั้ง4รอบ4น้อยจ้ะ แล้วแต่ความมักความชอบเราจะฝากไปเปรียบเทียบพิจารณากันอีกทีหนึ่งละกันจ้ามื้อนี้คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆละกันเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันเนาะจ้าขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านโชคดีมีชัยกันทุกคนทุกท่านจ้าขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า